ลิงซนมากก็เลยต้องจับลิงขัง แกล้งลิง อ้อยอะไรคะ <laughs> อะไร อะไรน้องเหนียว ฮะ ลิงซนมากต้องจับลิงขัง โชคดีว่าไงลูก โชคดีร้องจากบนบ้าน นี่มันนี่นะคะ แกล้ง แกล้งมันนี่ นี่มันต้อง ต้องลงโทษ บทลงโทษ ชอบหนีออกนอกบ้าน นี่ อยากนอกบ้านก็แค่นี้ โชคดีว่าไงลูก โชคดี แล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ โชคดี โอ้ย เอามันนี่ ไม่ลงอยู่ล่าง น้ำตาล น้ำตาล ตาลเลย นี่ น้ำตาลเขาแบบรู้ภาษา ออกมานอกบ้านแล้วเขาก็รู้ว่าเขาควรอยู่ตรงไหน เขาก็จะทำตัวน่ารัก อืม เขาก็จะทำตัวน่ารัก ไม่เป็นปัญหาของแม่ นี่ นี่ น้ำตาล อัน อันนี้โกโก้นะคะ โกโก้ อ้า โกโก้ ตาเอ๋ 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 น้ำตาลนี่นี่ เขารู้คิวของเขาว่าเขาจะต้องนอนยังไง เขาทำตัวน่ารักของเขา นี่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  นี่น้ำตาล ไม่ไม่เหมือนนันมันนี่หรอก